วัดอรุณนะครับเพื่อน
เดินไปนู่นดีกว่า
กระทงสวยๆเพื่อน
ตอนนี้เขาให้เด็กวาดรูป
กำลังวาดกระทงนะครับ เข้าไม่ได้เลยเพื่อนๆ ต้องเข้าคิวรอลอยกระทงเพื่อน เข้าคิวรอลอยกระทงแน่นเอียดไปไหนไม่ได้แล้วพี่น้อง กลับถอย ถอยถอยถอย เดินต่อไม่ได้ถอย ถอยนะครับ ถอยแล้วถอยแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ ไปแล้ว
ผมว่ามันเสียดายเวลา
สวัสดีค่ะ
ท่านยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับเข้าสู่งานประเพณีลอยกระทงพุทธศักราช 2567 ครับ ลอยกระทงวิถีไทย ปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมณสถานที่แห่งนี้ครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารครับ Good evening and welcome back to the Loy Krathong Festival 2024 under the theme Loy Krathong, Thai Traditions, Safety and Environmental Care. Here at the Temple of Dawn, วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
各位大家晚上好，欢迎各位再次回到2024年的传统水灯节活动现场。那么今天主题是水灯节，传承泰国传统，安全环保，地点是在这里，利民寺。เอาละค่ะสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้นะคะเรียกได้ว่ายิ่งดึกยิ่งคึกนะคะยิ่งคนเยอะเรียกได้ว่าผู้คนเนี่ย ใช่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ลอยกระทงนะภายในงานของเรานะคะก็สามารถลอยได้ทั้งหมด 3 จุดเลยค่ะ ซึ่งจุดแรกนะคะก็จะเป็นจุดลานลอยกระทงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทางด้านหลังของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ถัดมาค่ะคือบริเวณบ่อลอยประทีปรักโลกนะซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะก็คือจุดกิจกรรมลอยกระทงด้วยระบบเทคโนโลยี Interactive บริเวณตรงข้ามเวทีของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมใช่เลยครับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมลอยกระทงกับทางเทศกาลนะครับอย่าลืมนะครับสามจุดนี้เป็นสามจุดให้ท่านได้ลองเลือกดู
พี่น้อง
เป็น interactive
เราไม่รู้จะบรรยายยังไงครับเบียดเสียดกัน
นะครับผม
ใครไม่แข็งแรงเป็นลมแน่
จากนี้นะครับผมจะเป็นช่วงของการแสดงต่อเนื่องอย่างจุใจนะครับผมจะมีศิลปินที่มีชื่อเสียงมากหน้าหลายตาเข้ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนขับกล่อมบรรยายให้ค่ำคืนนี้ของท่านมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกครับซึ่งศิลปินที่มีชื่อเสียงท่านแรกนะครับผมเป็นผู้ชนะนะครับจาก Golden Song ซีซั่นที่2นะครับผมคุณผิงผิงนั่นเอง
ใช่ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่รอคอยศิลปินที่จะมาในค่ำคืนนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่างานของเราจัดยาวๆไปจนถึงเที่ยงคืนวันนี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านใดที่เป็นแฟนคลับศิลปินท่านไหนนะคะสามารถอยู่รอกันก่อนได้อย่าเพิ่งรีบกลับนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ลอยกระทงนะครับเพื่อน
Performance we have the winner of the Golden Song Season 2 คุณผิงผิง will come and celebrate the festival with all of you. So if you're now ready, please join our hands for คุณผิงผิงครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องผิงผิงด้วยค่ะ
ทงหลากหลายชนิดหลากหลายสีเพื่อนๆเลย นี่คือถ้าใครไม่อยากไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพราะว่าตอนนั้นรอคิวยาวต้องมารอกันที่นี่มาลอยกันที่นี่ได้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ